สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวณัฎฐณิชา สาริกานะคะ วันนี้ดิฉันจะพาทุกคนมาสร้างเกมจับผีเสื้อกันค่ะ โดยเราจะใช้โปรแกรม Adobe Animate นะคะ เราจะใช้คำสั่ง Action Script ในการเขียนโปรแกรมขึ้นมานะคะ อันดับแรกให้เราเปิดโปรแกรม Adobe Animate เลยค่ะ แล้วเลือกไปที่ HD นะคะ ตั้งค่าให้เรียบร้อยนะคะ กด Create ได้เลยค่ะ เมื่อเรากด Create เสร็จแล้วนะคะ ต่อไปให้เราไปที่ไฟล์ แล้วก็ Import รูปภาพ Import to Library เพื่อนำเข้ารูปภาพของเรานะคะ ดาวน์โหลด ไฟล์ของดิฉันจะอยู่ ดาวน์โหลดนะคะ นี่ เราเลือกทั้งหมดเลยค่ะ แล้วก็ Open เข้ามาเลยนะคะ ของที่เรา Import มาก็จะอยู่ที่ Library นะคะ ตอนนี้ตั้งค่าให้เท่ากันกับหน้าต่างของเรานะคะ แล้วเราก็ทำการจัดเรียงรูปภาพที่เรานำเข้าได้เลยค่ะ เมื่อเราทำการจัดเรียงหน้าเสร็จแล้วนะคะ ต่อไปเราจะทำการกรุ๊ปค่ะ เริ่มจากกรุ๊ปผีเสื้อกันก่อนเลยเนาะ ทำการกรุ๊ปวัตถุได้เลยค่ะ Ctrl G คลิก 2 ครั้งนะคะ เมื่อคลิก 2 ครั้งแล้ว ทำการคลิกขวานะคะ คลิกขวาเสร็จแล้วไปที่ Convert to Symbol นะคะ หรือ F8 นะคะ เราจะตั้งชื่อเป็น Symbol 1 นะคะ Type ก็จะเป็น Movie Clip นะคะ กดโอเค จากนั้นเราทำการตั้งชื่อค่ะ เราจะตั้งชื่อวัตถุเป็น M1 นะคะ M1 คลิกที่วัตถุ 2 ครั้งนะคะ แล้วเราจะทำให้ผีเสื้อของเราเคลื่อนที่ได้นะ คลิกขวาที่ 60 เฟรมค่ะ แล้วเลือกเป็น Insert Keyframe นะคะ จากนั้นเคลื่อนย้ายวัตถุเลยค่ะ เราจะให้เขาบินไปทางไหนนะคะ บินออกไปข้างนอกก็ได้ ให้บินออกไปข้างนอกก็แล้วกันนะคะ ว่าจะบินกลับหลังก็ได้ ถ้างั้นเราเอาบินมาตรงนี้แล้วกัน แล้วจากนั้นคลิกขวาที่ 30 เฟรมนะคะ แล้วเลือก Create Classic Tween ค่ะ เรามากด Ctrl Enter ดูนะคะ เราก็จะเห็นว่าผีเสื้อของเราบินได้นะคะ อันนี้เขาจะทำการบินกลับหลังนะคะ หลังจากนั้นทำแบบเดียวกันให้ครบทุกตัวเลยนะคะสำหรับผีเสื้อนะ แล้วก็อย่าลืมนกด้วยนะคะ ค่ะทุกคนหลังจากที่เราทำการทำให้วัตถุเราเคลื่อนย้ายเราก็จะได้ประมาณนี้นะคะ ต่อไปเรามาทำการสร้างสกอร์กันเลยค่ะ ไปที่ Text Tool นะคะ เลือกมา ใส่คำว่า score นะคะ score นะคะ เมื่อเราจะเปลี่ยนสีเรามาแถบทางขวามือนะคะ แล้วทำการเปลี่ยนสีได้เลย แล้วเลือกตรงนี้นะคะให้เป็น static text นะคะ เลื่อนลงมานะคะ แล้วมาเจอ render นะคะ render ให้เลือกเป็นตัวนี้นะคะ เลือกเลย ต่อไปมาที่ text tool ค่ะ สร้างสี่เหลี่ยมมาอีกอันนึงเลยนะคะ สร้างเลย ขอย้ายมาไว้ตรงนี้แล้วกัน โอเค ตรงนี้นะคะ เราจะเลือกเป็น Dynamic Text นะคะ นี่ตัวนี้ แล้วก็ตรง Render ของเรานะคะ เราจะเลือกเป็น ตัวนี้นะคะ Use Device Fonts นะคะ พอ Ctrl Enter มันจะได้อย่างนี้นะคะ นี่ ตรงนี้ก็ยังไม่ขึ้นนะคะ เพราะว่าเรายังไม่ได้ใส่โค้ดนั่นเอง เรายังไม่ได้เขียนโค้ดนะ ต่อไปเรามาที่ตาข่ายของเราค่ะ ตาข่ายจับผีเสื้อของเรานะคะ คลิกไปที่ตาข่ายจับผีเสื้อค่ะ แล้วก็กดกรุ๊ปนะคะ Ctrl G เพื่อกรุ๊ป แล้วก็ Convert to Symbol เราจะตั้งชื่อตาข่ายของเราว่า CC นะคะ กดโอเค ตรงนี้ก็ตั้งชื่อว่า CC เหมือนกันนะคะ พอตั้งชื่อเสร็จเรียบร้อยแล้ว คลิกไปที่ตาข่ายเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็กดไปที่ Windows ค่ะ เลือกไปที่ Code Snippet นะคะ คลิกเลย พอขึ้นมาตรงนี้นะคะ ให้เรากดที่ Action Script ค่ะ ไปที่ Action นะคะ ไปที่ Drag and Drop นะคะ นี่เขาก็จะขึ้นโค้ดสำเร็จรูปมาให้เราแล้วนะคะ ให้เราลบตัวนี้ได้เลย ตรงนี้เราจะใส่เป็น import add event นะคะ เมื่อเราใส่ import เข้าไปแล้วนะ บรรทัดต่อมานะคะ เราจะเขียนโค้ดให้สกอร์ของเรานะคะ ไปกันที่ var score number ได้เลยค่ะ บรรทัดต่อมานะคะ เราจะตั้งชื่อเป็น TT นะคะ ก็คือตรงช่องสี่เหลี่ยมของเรานั่นเองเนาะ ต่อมานะคะจะเห็นว่า CC add event listener นะคะ ก็คือโค้ดสำเร็จรูปในการให้ตาข่ายของเราเคลื่อนที่ได้แล้วนะคะไหนเราลองมากด Ctrl Enter ดูนะคะ ตรงนี้ขึ้น Error นะคะ จะเห็นว่า TT เรายังไม่มีใช่ไหม เราไปตั้งชื่อ TT กันก่อนนะคะ ตรงนี้นะคะอย่าลืมตั้งชื่อเป็น TT นะคะ จะได้ไม่ Error นะ ตรงสี่เหลี่ยมว่างเปล่าของเรานะคะ Action F9 ของเราค่ะ เดี๋ยวเราลองรันดูนะคะ จะเห็นว่าตาข่ายของเราก็เคลื่อนที่ได้แล้ว แต่ว่าเลข0ของเรา <laughs> หายไปนิดนึงนะคะ เดี๋ยวเราไปทำการขยับลงมากัน เดี๋ยวเราลองกด Ctrl Enter ดูนะคะ นี่ จะเห็นว่าเลข0ของเราลงมาไปที่เรียบร้อยแล้ว เมื่อเราคลิกตาข่ายของเรา เราก็จะสามารถจะจับผีเสื้อได้แล้วค่ะ ต่อไปเราจะมาเขียนโค้ดให้ผีเสื้อของเรากันเลยนะคะ ค่ะเรามาเขียนโค้ดให้ผีเสื้อกันเลยนะคะ ผีเสื้อของเรามีชื่อว่า M1 นะคะ เราใส่ M1 add event listener แล้วก็ใส่ event enter frame แล้วก็ตั้งชื่อวัตถุของเราเป็น hit แล้วกันนะคะ เราลองมาเขียนกันเลย บรรทัดต่อไปใส่ฟังก์ชัน hit 1 hit 1 ก็คือวัตถุของเรา แล้วก็ event นะคะ ต่อไปเรามาใช้คำสั่งให้ตาข่ายของเราโดนผีเสื้อแล้วคะแนนจะขึ้นนะคะ เราใช้ปีกกานะ โอเคค่ะ เรามาทำความเข้าใจกับโค้ดนะคะ ตรงนี้นะคะ ถ้า M1 ก็คือผีเสื้อของเรานั่นเอง ผีเสื้อของเราโดน CC CC ก็คือตาข่ายใช่ไหมคะ ถ้าผีเสื้อของเราโดนตาข่ายจับนั่นเอง คะแนนสกอร์นะคะ ก็จะขึ้นนะคะ ตรงนี้ก็จะขึ้นในช่องสี่เหลี่ยมนั่นเองเนาะ ช่องสี่เหลี่ยมเปล่า ข้างๆสกอร์นั่นเอง แล้วถ้า M1 ของเราถูกตาข่ายจับแล้ว M1 ของเราก็จะหายไป M1 ก็คือผีเสื้อ กด Ctrl Enter เพื่อรันโปรแกรมดูเลยค่ะ นี่ ผีเสื้อ M1 เราอยู่ไหนนะ นี่ไง เราจับได้แล้ว เราจับได้แล้ว คะแนนเราก็จะขึ้นตรงนี้เลยนะคะนี่คะแนนเราก็จะขึ้นนะคะ เพราะว่าเราจับผีเสื้อของเราได้แล้ว แล้วเราก็จะเขียนโค้ดแบบนี้ไปจนครบทั้ง 12 ตัวได้เลยค่ะ ไปกันเลยค่ะทุกคน เมื่อเราวางโค้ดครบทั้ง 12 ตัวตามจำนวนผีเสื้อเราแล้วนะคะ เว้นตัวที่เป็นนกไว้นะคะ เพราะว่าเราจะจับแค่ผีเสื้อใช่ไหมคะ เราก็ไม่ต้องไปเขียนโค้ดให้นกนะคะ เรามาทำการกด Ctrl Enter เพื่อรันเกมของเรากันเลยค่ะนี่ค่ะทุกคน เมื่อเราจับผีเสื้อได้คะแนนตรงนี้ของเราก็จะขึ้นไปเรื่อยๆนั่นเองนะคะ ดิฉันหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์และทุกคนสามารถทำตามได้นะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนที่รับชมนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย